สวัสดีครับ วันนี้ Stock Scan แนะนำนะครับว่า มีตัวไหนที่เราสแกนมาได้บ้างนะครับ วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ตัวแรกนะครับที่เราสแกนได้นะครับก็คือ TEAM ตัวที่ 2 คือ MATCH แล้วก็ MPIC ACG TRC แล้วก็ WAVE นะครับจำนวนพวกนี้คือจำนวนที่มีการเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไป เราสแกนจากนะครับ condition ก็คือต้องมีนะครับตลาดในตลาด MASI แล้วก็ตลาด Set นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงคือ change ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 10ถึง100%แล้วก็ มี volume ตั้งแต่ 13,000 ขึ้นไปถึง 1 billion นะครับ แล้วก็ ใช้ สูงของ linear regression นะครับ แต่สแกนด้วย close แล้วก็ low นะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขที่เราใช้สแกนนะครับ กด save กด run scan ก็จะเป็นดังที่เห็นนะครับไปดูตัวแรกนะครับของตัว TEAM นะครับ ตัวนี้นะครับจังหวะของเขาก็ดูแล้วก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะ มีช่วงจังหวะที่ให้ทำกำไรนะครับคือนะครับจากจังหวะนี้นะครับเราก็จะเห็นช่องว่างตรงนี้นะครับ ช่องว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับคือช่องว่างที่เขาจะทำกำไรนะครับคือ นี่นะครับคือช่วงตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับคือช่วงที่เขาจะทำกำไรนะครับก็จังหวะก็คือ sideway up ขึ้นไปนะครับแบบแรกคือเราแนะนำว่าท่านต้องดูหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up เพราะอะไรครับ เพราะเขาจะยก low ทำ new high นะครับ ยก low แล้วก็ทำ new high นะครับ คือจะขึ้นยก low ทำ new high เพราะฉะนั้นท่านควรจะเล่นหุ้น ในจังหวะขาขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น TEAM นะครับ คือ TEAM นะครับ จังหวะของทีมนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปในอนาคตอย่างไร เราไปดูใน time frame week นะครับว่า time frame week บอกว่าโอ้ จังหวะทำกำไรก็จะขึ้นไปที่ 11 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่ 9.50 นะครับ แล้วก็มีโอกาสจะขึ้นไปที่ 11 บาท เพราะฉะนั้นจาก 9 บาทถึง 11 บาท ท่านนักทุนเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ ท่านก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านนักทุนได้พิจารณาดูนะครับ จังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ดูค่าต่างๆของเขานะครับว่ามี indicator ที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ มี Bollinger Band ที่ อยู่ด้านบนนะครับ คือตอนนี้ก็คือแล้วก็มีเส้น200วันอยู่ด้านล่างนะครับ ราคาก็สวยงามนะครับ Bollinger Band ด้านบนก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบนสูงสุด ที่เป็นไปได้คือ linear regression น่าจะไปที่ราคา 11-12 บาท มีโอกาส sideway ขึ้นไป ตอนนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 9.50 แล้วถ้าดู volume ก็ยังคงเข้าเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ MACD ก็เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ RSI อยู่ที่ 65 ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปตัวทีมนะครับ ก็จะเป็นจังหวะนี้นะครับ ทีมเราก็เข้าไปดูใน Detail ของเขานะครับ ไฮไลท์ของเขานะครับคือทีมนี้ก็คือเป็นหุ้นที่บวกใน 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 126% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 18% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 6.74% นะครับมี PE อยู่ 25 เท่านะครับมี yield อยู่ 1 กว่าๆแล้วก็เคยปันผลนะครับอยู่ที่ 0.50 นะครับ สำหรับตัว yield ก็สำหรับตัวทีมก็เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีอยู่ใน sector ของเทคโนโลยีผมก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับราคาก็จะค่อยบวกขึ้นไปนะครับตัวแรกที่เราสแกนมาได้นะครับทีนี้เราจะไปดูตัวที่ 2 ก็คือตัว MATCH ตัว MATCH นี้จังหวะของ indicator เป็นอย่างไรบ้างนะครับ indicator ก็บอกว่าโอ้จังหวะนั้นเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นขาขึ้นที่พร้อมที่จะ sideway down ลงมาเนื่องจากว่าค่า RSI นั้นอยู่ที่ 75 ก็คือเกิน overbought ไปแล้วนะครับคือหุ้นใดก็ตามที่เกิน 70 ขึ้นไปถือว่าเป็นในลักษณะของการเกิน overbought คือ oversell นะครับ หมายว่ามันถึงจุดที่มันจะต้อง sideway ลงมานะครับมันจะค่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแม้ว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นไปมี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับเมื่อวานนี้ราคาพุ่งขึ้นไปสูงเลยสำหรับตัว MATCH นะครับจังหวะนี้ก็คือเขาจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับเขาจะค่อยๆ sideway down ลงมาที่ราคา อยู่บริเวณ linear regression นะครับคือมันจะลงมาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับสำหรับตัว MATCH นะครับตัวนี้ราคาก็ราคารับอยู่ที่ 2.26 นะครับแต่ว่ามันท่านอาจจะเข้าไปแล้วก็เป็นชาวดอยเพราะนั้นจังหวะนี้ท่านต้องรอได้นะครับถ้าเกิดท่านชอบตัวนี้นะครับท่านต้องรอจังหวะให้มันย่อลงมาก่อนสวิงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไปที่กี่บาทนะครับตัวนี้ไปดูที่ time frame week นะครับเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ราคา 2 2 3 บาทนะครับโอกาสของเขานะครับก็จะค่อยๆขึ้นไปที่ ใกล้ๆ3บาทนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับเพราะวันนี้นี่เขาพุ่งขึ้นไปแรงเพราะเมื่อวานนี้มีข่าวเข้ามาแล้วก็มีแรงซื้อมี volume เข้ามาซื้อกันเยอะแยะราคาก็พุ่งขึ้นไปอันนี้คือตัวที่ 2 ส่วนตัวที่3 MPIC นะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายกันนะครับคือ ขึ้นไปเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับมี volume เข้าแต่ว่าวันนี้เป็น volume ของการขายนะครับตัวนี้ถามว่าจังหวะถัดไปก็คืออะไรจังหวะถัดไปก็คือเขาจะย่อตัวลงมาเนื่องจากว่า RSI นั้น overbought ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 90 จุดพอ 90 จุดเสร็จก็ sideway ลงมาด้านล่างนะครับ โดยปกติถ้าเกิดท่านไปดูเก่าๆนะครับก็จะเห็นว่าจังหวะราคาจะย่อตัวลงมานะครับวันนี้เราก็สแกนขึ้นมาให้เจอกันให้ดูกันนะครับว่า หุ้นขาขึ้นนั้นมีอะไรบ้างแต่ว่าในจังหวะที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นชาวดอยเสร็จแล้วราคาก็จะย่อตัวลงมาตัวนี้ก็รอรับ หรือรอซื้อได้ที่ 1.72 นะครับ อยู่ที่เส้น100 100 200 วันนะครับ พอมันมาชนเส้น200วันมันจะดีดพุ่งขึ้นไปทำกำไรให้ท่านอีกรอบหนึ่งนะครับท่านก็รอประมาณนั้นนะครับ ถัดมานะครับก็คือ ACG นะครับ ACG ก็พุ่งขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เป็นวันนี้เราก็จะสแกนหุ้นที่เป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ ขาขึ้นก็จริง แต่ว่าเราก็รอจังหวะที่2นะครับ เพราะว่าเขาขึ้นไปชนเส้น200วัน แล้วเขาก็ดีดลงมานะครับ แล้วทีนี้ตัวนี้ก็จะ sideway แล้วก็ดีดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ทะลุเส้น200วันจากจุดนี้ก็คือว่าเขามีโอกาสที่จะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเทรนตัวนี้ก็น่าจะเป็นเทรนตัวเริ่มต้นที่จะทำกำไรนะครับถ้านักลงทุนก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองเก็งกำไรดูนะครับเราก็รอรับที่สำคัญคือรอรับที่ 1.59 หรือ 1.50 นะครับ พอเข้าเสร็จท่านก็รอทนถือให้ได้กำไร เพราะตัวนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปนะครับลองดู time frame week นะครับว่าเขาจะให้กำไรที่เท่าไหร่นะครับ ก็กำไรก็คือจากจุดนี้ถึงจุดสูงสุดของ linear regression นะครับ คือโดยทั่วไปในหุ้นเขาจะวิ่งขึ้นจุดกรอบสูงสุดต่ำสุดของ linear regression นะครับ ตอนนี้ก็คือยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็อาจจะไปที่ 2.54 บาทได้นะครับ นี่คือทิศทางของการเคลื่อนตัวของราคานะครับของตัว ACG นะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับ TRC นะครับ TRC ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up นะครับ ถือว่าเหมาะที่สุดที่จะเก็บไว้ดูใน Favorite นะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้ก็กำลังย่อตัวลงมานะครับ ราคาก็จะย่อตัวลงมา หุ้นที่เรานำมาวันนี้ก็คือว่ารอจังหวะที่มันย่อตัวแล้วก็ค่อยเข้านะครับ จุดที่มันย่อตัวก็คือว่าน่าจะมาที่จุด linear regression ด้านบนนี้นะครับ มันก็จะค่อยๆย่อตัวลงมานะครับ ท่านก็รอรับที่ราคา 0.47 นะครับ แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ จังหวะของ indicator ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway ขึ้น แต่ว่าจังหวะนี้มันจะย่อตัวลงมานะครับ ท่านก็ต้องรอจังหวะที่มันย่อตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว WAVE อีกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ตัวนี้เป็นเทรนเป็นตัวเริ่มต้นของเทรนนะครับ ตัวแท่งเทียนที่เป็นเช่นนี้นะครับ ก็บ่งบอกว่าในวันถัดไปก็จะมีอาการบวกขึ้นไปก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นลักษณะของการตัดสินใจนะครับ ตัวตัดสินใจอยู่ด้านล่างเพราะตัวนี้ก็เป็นจังหวะเทรนเริ่มต้นนะครับสำหรับตัว WAVE นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดท่านเข้าที่ 0.20 นะครับ ก็จะทำกำไรให้กับท่านไปได้ถึง 0 ถึง 0.26 เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จังหวะก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับจังหวะก็จะมาที่ด้านบนตรงนี้นะครับ คือ linear regression ด้านบนจากตรงนี้ถึงตรงนี้ แต่ว่าคือเขาเคย test พุ่งขึ้นไปชนเส้น200วันแล้วนะครับ ครั้งถัดไปนี่ก็คือจะไปชนแล้วก็ทะลุขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเทรนเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านจะเก็งกำไรแล้วก็ควรจะ ดูตัวเทรนตัว wave WAVE นะครับก็คือเป็นจังหวะเทรนขาขึ้นนะครับสำคัญคือ RSI ยังอยู่แค่ 58 นะครับยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ MACD ก็กำลังจะขึ้นไป ก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะทำกำไรระยะสั้นๆ ท่านก็ ลองพิจารณาเกี่ยวกับตัว WAVE นะครับหุ้น WAVE ทั้งหมดทั้งมวลเราก็จะนำมาให้ท่านได้ทราบนะครับว่าหุ้นขาขึ้นนั้นเราก็จะทำกำไรยังไงนั้น เราก็จะมาแนะนำแล้วก็อธิบายให้ท่านได้เข้าใจ โดยที่เราสแกนทั้งหมดจากโปรแกรม Aspenmobile นะครับก็ฝากท่านโปรดติดตามกดถูกใจ แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับ แต่ละวันเราก็จะนำมาเสนอหุ้นที่น่าสนใจ แล้วก็จะทำกำไรอย่างไรก็เราก็จะมาเรียนให้ท่านทราบนะครับยังไงอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับเราพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ